สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ วันนี้จะมาสรุปกิจกรรมต่างๆ ที่มาแล้วก็มีแพ็คมาใหม่สัตว์เลี้ยงมาใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จะมาบอกบอสโลกด้วยนะ ตอนนี้ตีกันไม่ทันเลยใช่ไหมครับ คือจริงมันก็มีเทคนิคเอาเดี๋ยวเอาบอสโลกก่อนเลยแล้วกัน บอสโลกเห็นไหมครับ ตอนนี้มันเขียนอีก3ชั่วโมง54นาทีก็คือ เกิดตอนบ่าย3นะครับเดี๋ยวมีเรียงเวลาให้นะ 10โมงครึ่ง บ่าย3 1ทุ่มแล้วก็4ทุ่มครึ่งคือเพื่อนๆต้องมาก่อนเวลานะครับสัก3-4นาทีนะแบบมันขึ้นปุ๊บต้องกดตีเลยไม่งั้นตายเลยครับภายใน1นาทีเองนะสมัยนี้แต่ว่าจะมีในส่วน เวิร์นมายาเนี่ยในตัวนี้เลือดมันเยอะทุกคนจะได้ตีหมด ถ้าเพื่อนๆไม่ทำตามนี้นะครับไม่มีทางเลยครับไม้จะเหลือทุกวันอย่างหมีอย่างเงี้ยเพราะว่าหมีก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ คือบางทีหมีต้องแวบไปเกมอื่นไปทำรายวันอีก9เกมอ่ะ อันนี้จบไปในส่วนบอสโลกนะครับอย่างที่บอกครับตั้งเวลาเลยครับหรือว่าจะจดโน้ตจดอะไรก็แล้วแต่มาก่อนเวลาสัก5นาทีนะครับเพราะบางทีเราอาจจะต้อง set skill นะ ต่อไปเป็นในส่วนกิจกรรมนะครับวันนี้เราจะมีวันวาเลนไทน์โอ้โหสำหรับคนมีคู่น่าอิจฉานะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีการ์ดเยอะอยู่แล้วอย่างหมีตอนนี้การ์ดเยอะอยู่แล้วก็แนะนำแลกกุญแจดีกว่าครับเพราะว่ากุญแจเปิดสัตว์ค่อนข้างหายากนะ ยังคงมีที่มีแลกได้กี่อันอันเดียวเองอะ วิธีหาตัวอักษรนะครับเพื่อนๆมากดตรงนี้เลยครับมากดเปิดกล่องสมบัติไปเรื่อยๆ หรือว่าจะ remap ก็ได้นะ remap ก็ได้เหมือนกัน remap ก็ได้เหมือนกันนี่เห็นไหมครับตัว R กับตัว E เหมือนกิจกรรมเก่าอ่ะที่แลก Golden Bug กิจกรรมเปิดเซฟนะครับเหมือนกันเป๊ะเลย ในส่วนถ้าเรารีได้ไหมได้ครับเห็นไหมเห็นไหมได้ R ได้ Q สบายเลยนะครับ ก็คิดว่าเราก็ได้ตาไอ้นี่ด้วยครับMonster Point นะก็เอาไป up skill ด้วยนะครับแล้วก็ได้ในส่วน กิจกรรมด้วยนะครับก็จะดีกว่าอยู่แล้วนี่100,000ว้าว140,000โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะอย่างงี้ 70,000ไม่เอาแสน up ครับนี่เป็นต้น เมื่อกี้หมีลองไปกด2รอบหมีได้อะไรไหมเดี๋ยวลองไปดูนะครับ เมื่อกี้ได้อักษรมาเพิ่มนะครับ เห็นไหมได้3แล้วเห็นไหมโหยังไงก็คุ้มอ่ะ กุญแจโอ้โห200อันเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่หาสัตว์เลี้ยงต้องจัดเลยนะ200อันนี่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า อะไร เพราะว่ามันมีการันตีนะครับทุกๆ50โลอยู่แล้วเห็นไหม โอ้ยอย่างนี้สบายได้สัตว์ทองกันเกลื่อนแน่อย่างเงี้ยนะดีแล้วครับก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยนะ artifact อย่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> เปลืองทองเปล่าๆนะครับ เอาต่อไปในส่วนกิจกรรมน้องมาใหม่อีกแล้วน้องอะไรนะครับ น้องข้าวนะSticky List นะครับน้องข้าวนะอันนี้เหมือนเดิมเลยเพื่อนไปซื้อแพ็กเกจครับไปซื้อแพ็กเกจ 3,800 เดี๋ยวมีจะพาไปนะครับหรือว่าจะใช้ทองเติมก็ได้นะครับใช้ทองตรงนี้ก็ได้ทองเติมหาจากไหนใช่ไหมครับนี่เลย นี่ถุง อันละ100นะครับโอ้โหใช้เยอะแน่นอนไม่ต้องสืบเลย ถ้าเติมตรงนี้เลยครับนี่ขายอยู่ที่ 3,700 ถ้าเกิดซื้อแบบนี้จะมันก็จะได้ตัวไปเลยครับเห็นไหมได้ 1,000 แต้ม แต่ก็เพื่อนๆซื้อ729มันจะได้แค่40นะอันนี้เพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับ ถามว่าน้องข้าวเก่งไหม ไอพวกตัวที่มาเป็น limited อย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันเก่งหมดอยู่แล้วแหละอันนี้ไม่ต้องถามนะครับคืออันนี้ที่มีดูมันค่อนข้างเหมือนเสกอะเสกแต่ว่าผสมพระประมาณนี้ นี่ เห็นไหมมี skill แบบเสกเลยครับมีโอกาสใช้งาน 30% ปล่อยเจ๊บะจ่างออกเป็นเจ๊บะจ่างนะเราเรียกเจ๊ข้าว มาจำนวนมากสร้างความเสียจริงๆบะจ่างมันก็ทำมาจากข้าวแหละ สร้างความเสียหายโบนัส attack และโบนัส M attack โอ้โหสองอย่างรวมกันเลยนะทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดสืบทอด attack 10% และ defense จากน้องข้าวเหนียวอ๋อเป็นน้องข้าวเหนียวนะ sticky มันเหนียวอะนะข้าว เอาต่อไปมีโอกาสใช้งาน 30% ปล่อยบ้าจ่างมาทุ่มใส่ศัตรูสร้างความเสียหายกายภาพโบนัส attack ต่อศัตรูตัวเดียวและ stun ก็คือมีในส่วนการ stun ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนการ buff โจมตีตัวนี้เน้นโจมตีมากกว่านะ ต่อไป skill ที่3ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมคีมีโอกาสชำระล้างเพื่อนร่วมทีมโหอันนี้โคตรดีเลยอะ บอกเลยนะ เอาไปเล่นลุยด่านเอาไปเล่นหอดีมากเพราะว่าด่านหลังๆมันชอบมีตัวโอ้โหเผาไฟแบบรัวๆเลยอะน้องถ้าเกิดมีงบก็ควรเติมมันจะทำให้เราผ่านด่านง่ายมากเห็นไหมครับ ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมคีนี่ง่ายๆมากเลยคีถ้าอย่าง Ranger Crusader Wizard เนี่ยคีสัก600ขึ้นไปมันก็คีรัวๆอยู่แล้วอะอันนี้มันก็จะชำระล้างรัวๆนะเราก็ไม่ต้องไปพระไม่ต้องไปใส่มาริโอเน็ตเลยใส่ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยอะ มีโอกาสได้รับเกราะป้องกัน HP โอ้โหได้เกราะป้องกันเข้าไปอีกตายากแน่นอนนะครับและรวมเพื่อน และเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดคี damage เพิ่มขึ้น 2% ด้วยโอ้โหสุดยอดเลยก็เป็นตัวไว้แบกด่านนะดีเหมือนน้องคาป้าเลือกเอาถ้าใส่น้องคาป้าบวก น้องข้าวเหนียวยิ่งโกงใหญ่เลย อ่ะก็ไม่มีแล้วครับจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรืออยากให้มีทำไกด์เร็วเกี่ยวกับ Ragnarok idle adventure ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีช่วยทุกคนนะครับแล้วเจอกันนะครับ